จับหัว จับหู จับไหล่ จับเอวอะโยกเอว โอเค อะไรมีใครไปบ้างมีใครไปบ้าง โอเค เอามือลงอ่ะคนไหนไม่ได้ไป โอเค ไม่เป็นไรเล่นอยู่บ้านก็มีความสุขเหมือนกันค่ะ มองโลกกว้าง คิดสร้างสรรค์ เคารพความแตกต่าง ร่วมกันสร้างประชาธิปไตย อ่ะ อันนี้คือความฝันวันเด็กนะจ๊ะ อ่ะระบายสีก่อนระบายสีของตัวเองก่อน ได้
เชียร์ พูดตีแล้ว เสร็จแล้ว เห็นไหม
บ๊ายบาย